หากใครจะหาร้านเติมเกมผมแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายรับประกันความปลอดภัยไม่มีการโกงแน่นอน ถ้าอยากจะเปิดแพ็คมันๆเติมทองลั่นๆ ก็ CookieLand Shop ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเค ทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิม แล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week ก็สำหรับสัปดาห์นี้ ทีมใหญ่ๆ มากันเยอะอยู่นะพรีเมียร์ลีกกี่ตัววะเนี่ยเบร์นาโด ลิซานโด โยเกเลสหรือจะเป็นโคพาเมอร์ แล้วดูดิ บาซ่ามาดริดก็มากันหมดเลยทีมใหญ่ๆที่มาเยอะอยู่นะ เอาจริงๆผมดูค่าพลังมาแล้วนิดนึงตัวที่ผมอยากได้นะแมนยูลิซานโดอีกตัวหนึ่งอเลงแซงแม็กซิแมงเนี่ย ตัวมันน่าโดนมากไม่ได้มาสักพักหนึ่งเลย ก็ใครสนใจเติมเปิดแพ็คนี้ผมขอแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่มีสะดุดไว้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ โอเคมาตัวแรกเลย The Ghost Anthony Prolific Winger Form Inconsistent ถนัดซ้ายจ๋าๆ speed 90 Acceleration 92 ก็ไวแหละ เลี้ยงบอลก็ดียิงก็ได้ Prolific ก็คือ Prolific ชั้นนำอ่ะอันโทนี่ค่าพลัง Prolific มันต้องการแค่นี้แหละ แต่ขอ double touch ได้ป่ะ Prolific ผมว่ามันควรจะมี double touch แต่ว่าน่าจะให้เล่น SS ได้เนาะนี่มันเล่น SS ไม่ได้สำหรับ Player of the Week ก็เสียดายเลยมันเพิ่มตำแหน่งไม่ได้ด้วยนะ แต่วิ่งไวเลี้ยงดี ยิงคม แล้วก็สไตล์ดีส่วน skill มี mark turn control ไม่มี double touch แต่มี skill ยิง long range curler long range shooting มี skill ส่ง one touch pass ไม่มี through passing แต่มี pinpoint ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้งานได้นะ ใครเล่นปีกในแผน ผมบอกตามตรงว่าเก่งเลยแหละ ค่าพลังเท่านี้แต่ว่าน่าจะไม่ค่อยมีคนเล่นละมั้งภาคปัจจุบันแผนปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของแผนที่มีปีกอะเพราะว่ามันโดนไทยได้นะ ไปใช้งานได้ ตัวต่อไปมันชื่อว่าอะไรทีมอนทีมงเวเลเลดูเทอร์ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งโกของเฟยนู defensive goalkeeper form standard ค่าพลังโก awareness 90 catching 90 parrying 87 deflect 93 KD 90 ถึงแม้ว่ามันจะดู 90 หมดเลยแต่มันก็ 90 เป๊ะนะเว้ย ซึ่งก็น้อยถ้าเทียบตรงๆ ผมพูดตรงๆว่าโก of the Week หลายๆตัวยังค่าพลังมากกว่านี้ นี่มัน 90 เป๊ะเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของ skill ไม่มี low punt ด้วย แล้วก็ยังเป็น form standard ด้วยแต่ค่าพลังโก ถามว่าใช้ได้ไหมผมพูดตรงๆว่าเฉยๆ อย่าให้ตัวเลข 90 เนี่ย มันหลอกเรานะเว้ย มันควรจะ 92 93 ไปเลย นี่มัน 90 เป๊ะแล้วมี parrying ถึง 87 แล้วก็ไม่มี low punt ด้วยแล้วยังเป็น form standard ด้วยบอกตรงๆว่าเฉยๆนะ ไปเฉยๆเลย ตัวต่อไปมันชื่อว่าหลุยส์เฮนริเก้ hole player form standard เล่นได้แต่ปีกแต่ก็ปีกต่ำไม่ off style ปีกสูง off style ถนัดเท้าขวา speed 93 acceleration 91 ไว physical contact 84 ดี stamina โอเค เอาจริงตัวนี้มันเหมือนจะดูเป็นแบ็คยังไงก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าค่าพลังเกมรับมันก็มีมาให้แล้วในเรื่องของการเลี้ยงบอลก็ ball control 88 dribbling 90 tight possession 87 ดีแต่ finishing 74 เป็น hole player เปิดก็ไม่ดีเล่นได้แต่ปีก ยิงก็ไม่คม ในเรื่องของ skill ก็เป็น skill เกมรับ skill ส่ง skill ยิง แต่ว่ายิงคมแค่นี้แล้วดันจะมาเป็น hole player บอกตามตรงว่าเฉยๆเลยนะ วิ่งดีเลี้ยงดีแข็งดี ถ้าไม่นับลูกเปิดก็โอเคอยู่ 78 low pass แต่ finishing 74 บอกตามตรงว่าเสียชาติเกิด hole player จัดๆ skill เล่นท่าเด็ดๆ ก็ไม่มีพวก Marseille turn กับ double touch มี skill ยิง skill ส่ง แล้วก็ skill super sub อะไรพวกนี้ โอ้โห บอกตามตรงว่าใช้งานยากสำหรับหลุยเฮลิเก้ตัวนี้เฉยๆนะ ไปเฉยๆตัวต่อไปก็เป็นอาวาโลคาเรลาส offensive wing back form standard speed 93 acceleration 91 ไว physical contact 81 ดี stamina ดี เกมรับดี เลี้ยงบอลมีแต่ส่งไม่ดีได้ว่าเป็นแบ็กบุก แต่ว่าถ้าเปิดไม่ดีบอกตามตรงว่าก็เสียชาติเกิดในการเป็นแบ็กบุกอ่ะเกมละถ้าเปิดแค่นี้ แล้วเกมรับไม่ได้เด่นถึง 90 หรือ 80 ไปปลายๆเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์หรอกเรื่องของ skill อะดี double touch fighting spirit interception มี through passing pinpoint zone control มี one touch pass บอกตามตรงว่าไปเล่นปีกก็ไม่เก่งไปเล่นแบ็กก็ไม่ได้เก่งเพราะว่ามันเปิดบอลไม่ดียังไงเราต้องการเกมรุกอยู่แล้วถ้าเล่นแบ็กบุกต่อให้ตั้งเล่นเกมรับตั้ง defense เกมรับมันก็ไม่ดีเฉยๆนะ ไปอยู่ข้างหลังเฮลิเก้อะตัวต่อไปก็เป็นมาร์คเบอร์นอล box to box form standard สูง 193 เนี่ย เป็น box to box ที่โอ้โหตัวมันใหญ่จัด speed 87 acceleration 83 ถ้าเป็น box to box speed ประมาณนี้เอาจริงก็ไม่ได้ไว พูดตรงๆ ความแข็งแกร่งดี 83 stamina 91 ดี เรื่องของค่าพลังเกมรับก็มีเรื่องของค่าพลังเลี้ยงบอลก็โอเค แล้วก็ส่งได้ แต่ยิงไม่คม box to box ที่ได้ทั้งรับทั้งรุกก็ใช้งานได้นะ แล้วก็มี speed ที่มันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะแต่ถามว่าเร็วไหมก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของ skill เกมรับทำได้ดีได้ว่า blocker อะไรพวกนี้ fighting spirit interception แต่ไม่มี man marking นะ แล้วก็ skill ส่งก็ยังพอมีอยู่พวก through passing weighted pass มี zone control ด้วยเลยพวกนี้ แต่ถามว่าใช้งานยากไหม ใช้ยาก แต่ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะ เอาจริง box to box ที่ตัวใหญ่ๆ แล้วแบบวิ่งไวๆขนาดเนี้ยก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน แล้วก็ทั้งเกมรุกทั้งเกมรับก็เล่นได้ แล้วก็มีค่าพลังส่งที่ดีด้วยนะสำหรับมาร์คเบอร์นอลตัวนี้ใช้งานได้นะ ไปตัวที่ 2 เลย ตัวต่อไปก็เป็นอแลงแซงแม็กซิแมง goal poacher form standard goal poacher ที่วิ่งโคตรไว balance ก็ดี แล้วร่างนี้physical contact ถึง 79 ต่อให้ไม่มี boost ก็เหลือ 76 ก็เยอะอยู่ดี offensive awareness 85 แต่เลี้ยงบอล 90 หมดเลย แต่ต่อให้ไม่มี boost ก็ 90 อยู่ดี แล้วฟรีถึง 84 บอกตามตรงว่าเป็นปีก off style กับ SS เก่ง เป็นกองหน้าเล่นได้ไหม เอาจริงถ้าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการหาช่อง หรือการจบสกอร์ที่เยอะอแลงแซงแม็กซิแมงเนี่ยมันเป็นตัวที่มันเลี้ยงมันเอาพูดตรงๆเลยมันเป็นตัวที่เลี้ยงมัน แล้วบอลติดเท้ามากๆเลย แล้วทีเด็ดร่างนี้คือมีdouble touch มี flip flap มี zone control มี Marseille turn ด้วย แต่พอมันมี chop turn แล้วมี long range curler มี long range shooting พวกนี้ถามว่าเล่นกองหน้าใช้งานได้ แต่ว่าถ้าเป็นปีกสำหรับแม็กซิแมงหรือ SS วิ่งดี แข็งดี เลี้ยงดี ยิงดี skill เล่นท่ามี skill ยิงมี สุดโห ด ไปแม็กซิแมงอ้าวแม็กซิแมงอยากได้ว่ะ ตัวต่อไปก็เป็น The URV2 Bernardo Silva Creative Playmaker Form Unwavering เป็น Creative Speed 87 Acceleration 90ก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับ Bernardo Silva สำหรับสไตล์ Creative แล้วค่าพลังเกมรับก็เออนั่นแหละ มันเป็นตัวที่มันไล่บอลน่ะเออแล้วก็เล่นเรื่องของ CM แต่ก็ off style อยู่ดี ปีกต่ำมาได้อยู่ เลี้ยงบอลดี ส่งดี ยิงดี ก็สุดโหดอยู่แล้วป่าวว่าขอ double touch ได้ปะปกติมันไม่ค่อยมีอ่ะแบร์นาโดซิลบาฮึบ โอเค มี double touch skill ส่งทำได้ดีอยู่แล้ว skill ยิงก็พอมีพวกในเรื่องของ acrobatic finishing อะไรประมาณนี้มี first time shot ด้วย มี fighting spirit skill ส่งก็เป็นตัวที่โหดอยู่แล้วล่ะ สุดโหด ไปอยู่ข้างหน้าแม็กซิแมงอะตัวต่อไปก็เป็นวิกเตอร์โยเกเลส Goal Poacher สองเท้าด้วยว่า form Unwavering สองเท้าที่วิ่งไวแล้วมีความแข็งแกร่ง เราเลี้ยงบอลดี finishing ดี พูดตรงๆว่ามันเก่งกว่าฮาแลนด์เยอะเลยนะวิกเตอร์โยเกเลสอะเอายิงค่าพลังแจ่มมาก เท้าที่ถนัดดี ความแข็งแกร่งดี ไม่ต้องเอา double touch ก็ได้สำหรับโยเกเลสเนี่ยเป็น skill กองหน้าสายจบอะมี heading มี aerial long range curler long range shooting acrobatic finishing มี cut behind and turn อย่างน้อยก็ยังดีอยู่มี cut behind and turn แล้วพอเป็นถนัดสองเท้าใช่ไหม cut behind and turn หลอกยิงขวามาซ้าย สบายสบายไม่ต้องมานั่งเลงเลยว่าต้องยิงเท้าขวา แล้วเป็นกองหน้าสายจบที่ดันจะเลี้ยงบอลดี แล้วมีความแข็งแกร่งถึง 90 เก็บบอลอยู่กับตัวได้สบายสุดโหดโยเกเลสบอกตรงๆว่าน่ากลัวมากเลยนะ แข็งๆแล้วแบบว่าถนัดสองเท้าแล้วเลี้ยงบอลดีเนี่ย ถ้าไม่ใช่พวก epic ก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ไปโยเกเลสพูดตรงๆตัวแรกเลย ตัวต่อไปก็เป็น The Butcher Lisandro Martinez Build Up Form Standard Boost Rebuilding ถ้าไม่มี boost พูดตรงๆว่าต่อให้ทั้งมี boost หรือไม่มีเนี่ย ผมว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กไม่ไหวว่ะ เอาจริงๆถ้าจะเอามาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กอะคือเล่นเอาฮาเล่น full team แมนยูอะถ้าจะใช้งานจริงๆ บอกตรงๆว่า DMF เก่ง speed ต้น 87 ไว speed 84 ก็โอเคไม่ได้ช้ามาก อย่างน้อยมันทดแทนในเรื่องของ speed ต้นแล้วค่าพลังเกมรับ 90 หมด physical contact 88 jump ถึง 90 balance ดี stamina ดี ผมว่าค่าพลังเหมาะเป็น DMF เลย off style ตั้ง defense ไปเลย แล้วมีในเรื่องของค่าพลังส่งถึง 86 ส่งดีกับเวียร่าผมอีกอะเรื่องของ skill เกมรับมี 1 2 3 4 5 6 6 skill สำหรับ DMF หรือ CDM เพียงพอแล้วนะมีในเรื่องของ skill ส่ง one touch pass through passing weighted pass low lob pass มาด้วย DMF สุดโหดแต่เป็นเซนเตอร์แบ็กเอาไว้ก่อนไปอยู่ข้างหลังโยเกเลสในตำแหน่งกลางรับเท่านั้นเลยสำหรับดิซันโด ค่าพลังแจ่มมากเลยเล่นกลางรับตั้ง defense เนี่ย ตัวต่อไปก็เป็นเดอะอุสมันเดมเบเล่ดิสกายดัมบัมโบ goal poacher สองเท้าธรรมชาติ form standard วิ่งไวเลี้ยงดี ยิงคม หาช่องมี skill เล่นท่ามี skill ยิงมี skill ส่งมีสุดโหดอยู่แล้วปะวะเดมเบเล่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลยค่าพลังไม่ต่างจากร่างที่แล้วที่มาเลยไป ถ้าพูดตรงๆ ตัวแรกว่าเดมเบเล่กองหน้าชั้นนำจริง แล้วก็ตัวสุดท้ายของแพ็คก็เป็นซีหนาวโคพาเมอร์ Creative Playmaker ฟอร์ม Unwavering speed 88 acceleration 90 ไว contact ดี เลี้ยงดี ส่งดี ยิงคม พูดตรงๆ มันเก่งกว่าแบร์นาโดเมื่อกี้เยอะเลย เก่งกว่าแบร์นาโดมากๆเลยแล้วทีเด็ดคือร่างนี้มันมี double touch double touch one touch pass long range curler long range shooting fighting spirit first time shot ยิงจุดโทษ sole control through passing โคตรจะครบเครื่องสำหรับโคพาเมอร์บอกตามตรงว่า top pack เลยโคพาเมอร์วิ่งดีเลี้ยงดี ส่งโคตรดี ยิงโคตรคมความแข็งแกร่งมี ฟอร์ม unwavering double touch มี ยิงมี ส่งมี สุดโหดแปด top pack เลยพี่หนาว คนแรกเลย โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Week ก็สำหรับ week นี้บอกตามตรงว่า เปิดเถอะหยอดนิดหน่อยก็ได้ใครที่แบบว่าสายงบน้อยอะไรพวกเนี้ย รอบนี้ตัวเด็ดเก่งๆ ค่าพลังเยอะๆ เยอะเลย ตัวที่ผมอยากได้จริงๆหรอ ก็ลิซันโดแหละ เอามาทำ full team แล้วอีกคนหนึ่งที่อยากได้ก็แม็กซิแมงอยากได้แม็กซิแมงกับลิซันโดพาเมอร์กับเดมเบเล่ยังไงผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ผมมีพาเมอร์ร่าง Hole Player แต่ว่าร่างนี้ค่าพลังดูดีที่สุดแล้วอะถ้าไม่นับร่างพิเศษโคพาเมอร์นะ ก็เหมือนเดิมมันทุกคนที่ผมจะอันดับไปอะไม่ต้องเชื่อนะใครจะได้ไปลองเล่นเองก่อนนะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีตัวเล่นเข้ามือเหมือนกันนะ ก็สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ โอเคมาทีแรกไป เฮ้ย ใครวะน่ะ เฮนริเก้เหรอหัวนี่เกลือจัดเลยนะ ไป รอบสอง มาหน่อยดีลิซันโด มาเปล่าเฮ้ย อย่างนี้โอเคฮะ แม็กซิแมงได้อยู่ แม็กซิแมงโอเคอยู่ มา อีกที รอบสุดท้ายแล้ว ขอหน่อยลิซันโดตัวเดียวพอเลยแพ็คเนี้ย ไป ฮึบ เฮ้ย โอเค เรียบร้อยเลย คุ้มแล้ว